เอามาให้ดู
I remember the summer of '09, chasing dreams, just a kid feeling so fine. Back then we laughed till the sun went down, sneaking out late, we owned this town. Crosslife, I'm chasing all these signs. Every twist and turn, I'm crossing the lines. With each step I take, I'm feeling alive. In this Crosslife, oh, I'm ready to thrive.
ไม่มีกับแกล้ม แม่ง
ไม่มีตังค์ซื้อเหล้าแล้วไอ้เหี้ย
จนไอ้เหี้ย
กินเหล้า
ไปหาเล่นไพ่เสีย หาเล่นไพ่เสียตังค์ซื้อเหล้ากับแก้มกิน
ใครมีตังค์มั่ง
หมดแล้ว
เออ กูก็หมด หาตังค์กันกูรู้วิธีหาตังค์แล้ว
ไปไงวะ
หาเฮียไง
เอาวะ
ชวนเฮีย
โอเคเล่นไพ่
เฮียใช่ ไป
ทิ้งไว้นี่เลยแต่เขาไม่เก็บเลย
ค่อย
นี่มาเพื่อน
สวัสดีจ้าเฮีย
มีอะไรอ่ะ
ว่าจะมาหาตังค์ไปซื้อเหล้า
ช่วงนี้กำลังหาคนเล่นไพ่อยู่พอดีเลยเข้ามาเลย
ได้ไหมเฮีย ลง อีกอะ
เอาเลยเพื่อน ไปครับเฮีย เป็นไงเนี่ย เฮียเป็นสับไพ่รอเลย วันนี้เฮียหมดตัวแน่
อ่ะเอาไปสับกันเองนะเดี๋ยวหาว่าเสียขี้โกง
จัดไปเฮีย
เพื่อนกูสับเซียนจัดเลยวะ
อยู่แล้วน้อง
ไปพักโดนกู
วันนี้มึงโดนเสียกินแน่
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเสีย
โอ้อยู่แล้ว
เอาไว้หรอกมั้ง
เอาเปล่า
ไปนึงมา
เอาไหมอะ
เอาไว้
เสียเอาเปล่า
มา มีใครอยากเปิดก่อนเปล่า ไอ้
ไอ้เมื่อเสียไม่เอาเสียต้องเปิดก่อนไหมเสีย
ให้เบิกก่อนเลย
จัดไป หกแต้ม
แจ็ค แม่ม คิงดูนะ โอ้ยเฮียสองว่ะโอ้
โอ้ กู อะไรวะเพื่อน เว้ย 6 7 8เลี้ยงอีก
โอ้ย
เสียเปิดแล้วล่ะ
ปอกเก้าสองเด้ง
โอ้ย
โอ้ ย
เกินไปเสีย เสียจะ
เปิดมาก็เอาเลยเหรอเสีย
มามามาตามมา ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
มีต้องชนะเสียได้
ต้องได้ตังค์
โอ้ย
กินเหล้า
จะหมดตัวแล้วเนี่ย
ต่อไปเสียโดนผมแน่
สามแต้ม
ใส่แต้ม
ทำไมเข้าตลอดเร็ววะ
กำไรล้วนๆว่ะ
กำไรจริงเว้ย โอเคเฮีย งั้นพวกผม แค่พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ตังค์กินเหล้าเยอะละ
เป็นไว้วันหลังแล้วกันนะวันนี้เสียก็ดวงไม่ดีขนาดเลย
โอเคเฮียเดี๋ยวผมวันหลังแล้วกันเฮีย โอเคเฮียงั้นพวกผมกลับละวันนี้ได้ตังค์กินเหล้าเยอะแล้วด้วย
รอบหน้ามันเสียกินแน่บอกเลย
จัดไปเฮียอยากโดนกินอยู่เฮีย เอ้าเฮีย รถกูเป็นเฮียเลยเนี่ย ไอ้เฮีย รถกูเป็นเฮียอะไรอีกเนี่ย ไอ้สัตว์ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย พวกแม่งก็กลับไปหมดแล้ว กู ก็คงต้องเข็นไปบ้านก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยคิดอีกที
อ่ะว่าไงเพื่อนรออะไรอยู่อ่ะ
กูมารอของอ่ะกูสั่งเครื่องยนต์มาสองตัวแรงๆเลยเพื่อน
อืมแรงขนาดไหนเพื่อน
ก็แรงอ่ะ
อ่ะแล้วได้ดูเครดิตบ้างไหมเพื่อน
เออว่ะกูลืมดูเครดิตเลย แต่ไม่โดนโกงหรอก เครดิตเยอะ
เดี๋ยวนี้เขามันโกงเว้ยมันเอาเครดิตปลอมมาเพื่อนระวังนะ
เออไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
อืมงั้น มันมาตอนไหนอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้ว
อืมโอเคโอเค
เอ้ยนั่นไงของมาแล้ว
ไอ้คุณโชว์ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นี่ครับพี่
ขอบคุณครับ นั่นไงกูว่าแล้วกูโดนเกรียน
แล้วไหนว่าเครดิตเยอะไงเพื่อน
กูไม่ดูให้มันดีๆหน่อยวะ
เอาแล้วไงแล้วทำไงต่อเพื่อนเนี่ย
เอ้ยแอปเปิลมึงไปตามหาวันนี้ว่ามันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะสั่งสอนมัน
ได้เพื่อนแล้วจะเสิร์ฟให้
ขอเน้นๆเลยนะเพื่อน
เอาแบบจัดจัดเต็มเลยเพื่อน
ใช่เพื่อน
งั้นเดี๋ยวกูไปหาให้เจอกัน
จัดไปเพื่อน มึงเจอกูแน่ไอ้เวน
วันก่อนรถกูเสีย
แล้วมึงไปทำอะไรมาวะ
ไม่รู้ดิ หลังจากส่งมึงเสร็จ รถแม่งก็เสียเลยตอนกูกลับบ้าน ทีนี้กูเลยเอาไปซ่อม ค่าซ่อมแม่งแพงชิบ กูเลยเอาของที่บ้านไปขาย ได้ตังค์มาเยอะด้วย เงินมันเลยเหลือ กี่เหล้าปะ
เฮ้ยกินดิเพื่อนเออแล้วของที่มึงไปขายมีเงินเยอะขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้น้อง คุยกันหน่อยดีกว่า
อะไรอ่ะ
น้องโกงเพื่อนพี่เหรอ
โกงอะไร
เพื่อนพี่อ่ะ มันซื้อมอจากน้องอ่ะ น้องโกงเหรอ เครื่องอ่ะ
ซื้ออะไร
เครื่องไงน้อง เรามาคุยกันดีกว่ามา
ไอ้สัตว์โกงเพื่อนกูเย็ดแม่หันหน้าดิ
พี่มันผมอย่าทำมันผม
ไปไปไปพอดีกว่าพอก่อน
อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู
เดี๋ยวน้องมันตายรอบนี้แค่สั่งสอน ไอ้น้องรอบนี้แค่สั่งสอนวันหลังอย่าไปหาโกงคนอื่นอีก ส่วนเงินที่น้องโกงพี่อ่ะ พี่ให้เวลา3 วันค่อยเอามาคืนแค่นั้นแหละ
มาพร้อมไหมยัง
มาดิมาดิ เสียหมดตัวได้วันเนี้ย
เดี๋ยวนี่เสีย
บอกเลย
มา รอบนี้กูต้องได้บ้างแล้วแหละ
เราดูแน่
โอ้ยเย้
เดี๋ยวนี้เสียโดนผมแน่ นี่
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เสียเกิน
เดี๋ยวเนี่ย
เองโอ้
โอ้เฮีย เยอะเกินไปแล้วเฮีย
เป็นไรเหรอ กันเงินเหรอ
ผมต้องการใช้ตังค์เลยเฮีย
เอาไปทำอะไรเหรอ
ไปจ่ายหนี้เขาเลยผมไปติดหนี้เขา
ไปกิน
กู ไปโกงเขามาเดี๋ย
โอเคงั้นอย่างนี้ต้องการตังค์เท่าไหร่เหรอ
ประมาณ50,000เฮีย
เหรอ งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเสียให้ยืมตังค์ไปก่อนแล้วค่อยให้เงินทีหลังอะนะแล้วก็อย่าโกงอย่าไปโกงใครอีกนะโอเคนะ
ครับเฮีย
โอเค
ขอบคุณมากครับเฮีย
โอเค
ไปเลยเพื่อน
ไปไหนกันมาวะเพื่อน
เออไปเล่นไพ่กับเฮียดิหาตังค์ จำได้ปะล่ะเดี๋ยวกูไปโกงเข้ามา
อ๋อ
เออ กูเลยต้องหาตังค์ รีบหาตังค์กูไม่รู้ว่าที่ไหนเลย เลยหาเฮีย
ทำไว้นะพวกมึงอ่ะ บอกแล้วไอ้ขี้อ่ะ
เย้ยไม่น่าไปโกงเขาเลย
มึงแม่งโง่จริงๆเลย มึงก็ไปกับมันนี่ รู้เรื่องกันสองคนอ่ะกูไม่รู้อ่ะ ทำไมมาบอกกู แหมเฮีย นายหีจริงเลยพวกมึงอ่ะ
แต่กูก็ไม่อยากไป ไอ้เฮียมากว่ะ เราไปหางานสุจริตทำกันปะ
เอาดิ ทำงานอะไรอ่ะทำงานเซเว่นไหม
เอาเด
เอาเลยไอ้
ได้เพื่อน
งานช่วยโดน จ่ายหนี้เฮีย จะได้ หมดไว
ก็ดีอย่างน้อยก็ไม่ต้องมาโดนกระทืบ
ๆไม่ต้องไปโกงเขาอีกทีหลัง
เออ
เฮ้ยเอาไปไป
เออเอามาเพื่อน
ไปดีกว่า
เอามาไป
หาสมัครงานดีกว่า